สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อนะครับแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ มันมีโอกาสที่จะได้คีมุนพิว กราศีเอเซ่หรือไม่ก็อีโวอนุบิสด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะได้การ์ดในแพ็คนี้นะ เนี่ยนะแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะเรามีโอกาสที่จะได้นะครับสวีทลูเซีย ยี่สิบห้า เปอร์ดัตยัง ยี่สิบสาม เปอร์มีเมียน สิบหก เปอร์เทอร่าเทพคี ยี่สิบเอ็ดจุดห้า อ่าจูน่า แปด เปอร์อีโวจีนี่ สองจุดแปด อีโวไอริน สอง เปอร์ อ่าอีโวกอน ศูนย์จุดห้า อีโวอานุบิส ศูนย์จุดหนึ่ง อีโวจูนี่ ศูนย์จุดหนึ่ง อีโวนาโอมิ ศูนย์จุดสามอ่าอีโวเพียวมะลิ ศูนย์จุดห้าอีโวกาลาสีเอเรเซ่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อีโวพริวอ่า ศูนย์จุดศูนย์แปด อีโวคีมุนอ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ว่ะ <laughs> จะมีโอกาสได้เลยเนี่ยสามการ์ดล่างเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า โอ้โห ผมว่ายากอะที่จะได้การ์ดดีนะไปเราไปซื้อกันนะ ซื้อเลยนะ ซื้อได้สามแพ็คนะครับ มาสามแพ็คแล้ว แปดสามยี่สี่ประมาณอ่า สองพันสี่ร้อยเพชรนะ มา ได้แล้วนะ อ่าเริ่มกันที่แพ็คแรกนะครับผม แทนแทนแทนคีมุนจะมาไหมศูนย์จุดศูนย์ห้านะ มา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไม่จริงไหมเนี่ย ปึกก็ไปเธอล่าเทพอัคคี ไปแพ็คที่สองนะ จูน่า แพ็คที่สามนะแพ็คสุดท้าย มีเมียนโอ้โห สองพันสี่ร้อยเพชรของเขา ได้แบบนี้เหรอมันคุ้มที่ไหน ไปแล้วทุกคน